It's coming up, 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 it's coming up. It's there. It's there.
สวัสดีค่ะเอ้ย
สวัสดีค่ะโอเคนะอุ้ยวันนี้สวยงามมาเหมือนเป็นวีเจอะ
เออจริงเหรอ
เป็นใครอะเป็นใครอะ
ใครดี <laughs> นึกไม่ค่อยออกไม่ค่อยได้ดูทีวีด้วย
<laughs> ไม่รู้จักเขาอีก เป็นพี่พอลล่าไงสวยขนาดเนี้ย
แน่นอนค่ะพอลล่า
พูดไทยไม่ชัดด้วย
พอลล่าค่ะ
โอเคเนาะอุ้ยตายละ
ฉันว่าเดี๋ยวแฟนคลับพี่พอลล่ามาเกลียด
โอเคเนาะพี่พอลล่าหนวดฟึมเลยขนาดนี้เนาะ
อืม อืม เออ
โอเคดีกว่าวันนี้พี่เคพีวันนี้เรามาในบรรยากาศสดใสฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้
อืม ใช่แน่นอนเราต้องมา อธิบายเทคนิคการทำ listening module ของ IELTS นั่นเองเนาะ
หลายคนบอกว่า listening ยากอะพี่เคพีเอาจริงยากไหม
ที่จริงแล้วเราว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดสมมติว่าหนูมีเทคนิคที่ดี
อืม
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าอืม
เนาะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปแนะนำเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากเนี่ย เราขอบอกก่อนเลยกว่าว่า เราขอแนะนำข้อสอบก่อนดีกว่าไหมพี่เคพี
ได้ว่าท้ายสุดแล้วข้อสอบมีทั้งหมดกี่ส่วน ข้อสอบมีทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันสำหรับ part นี้เนาะ
เดี๋ยวเราขอแนะนำสองส่วนแรกก่อนนะ
เออได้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 
สองส่วนแรกเราบอกเลยว่าเป็นสองส่วนที่ง่ายเนาะเพราะเป็นสองส่วนที่เกี่ยวข้องกับ general topic หรือ everyday topic นั่นเองเนาะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันไปเช่ารถไปดูหนังไปฟังเพลงไปดำน้ำดูปะการังเฮ้ยเดีย
เออ <laughs> อย่างนี้เลยเหรอเออเอาขโมยเขามาอย่างนี้เลยเหรอเออเออเออดีดีดี
เออเขามาอย่างนี้เลยเนาะ ส่วนแรกเลยเราบอกว่ามันเป็น
เออ
conversation ก็คือมีสองคนพูดกัน
อืม ใช่ถูกต้อง
เนาะส่วนที่สองมี talk พี่เคพี
อืม
talk บางคนบอกว่าเฮ้ยสองคนพูดกันอีกปะว่า
talk ในที่นี้แปลว่าบทพูดค่ะเออ
เพราะฉะนั้นจะมีคนคนนึงมาอ่านอะไรสักอย่างให้เราฟังเนาะสองส่วนนี้เป็นสองส่วนที่ง่าย
อืม ต่อมาส่วนที่ 3 นั่นเองเนาะ3กับ 4 เราบอกเลยว่า 2 ส่วนเนี้ยหินขึ้นมาอีกเนาะยากขึ้นมา
อืม
เพราะว่าท้ายสุดเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนหรือว่า school related subject นั่นเอง
คือไปโรงเรียนว่างั้น
ใช่จะไปโรงเรียนละล่ะงานนี้ไปเที่ยวกันมาหมดแล้วไงไปโรงเรียนบ้างละงานนี้เนาะโดยที่ท้ายสุดแล้วจะมีทั้งหมด
อ่า อ่า
2 ส่วนแบ่งไปนะอย่างแรกคือ discussion นั่นเองเนาะตรงนี้แน่นอน
อืม
discussion ก็คือมีการปรึกษาหารือกันเพราะฉะนั้นต้องมี 2 คน
เหมือนครูพูดกับนักเรียนอะไรอย่างนี้
แน่ๆ เอออาจจะเป็นไปได้หรือเพื่อนร่วมเพื่อนอะไรเพื่อนร่วมชั้นเรียนพูดกันก็ได้เนาะและอีกอย่างหนึ่งคือ
อ่า อ๋อโอเคเนาะ
lecture นั่นเอง
อุ้ยตายละสำเนียงดีอะ
จริงเหรอ
เลคเชอร์นี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับอาจารย์พูดในชั้นเรียนเนาะอธิบายงานต่างๆนู่นนี่นั้น
อืม ใช่ถูกต้อง ใช่
ข้อสอบมีทั้งหมด 40 ข้อ ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณ
อืม
30 นาที
ถูกต้อง
มันจะมีความพิเศษตรงไหนพี่เคพีจดลงไปได้ปะ
จดได้เพราะว่าตรงนี้เนาะเขาให้
อ่า
take notes ก่อนได้เลย แล้วเราค่อยมีการ
ขออีกรอบนะอะไรนะอะไรนะ
take notes
อุ้ย
<laughs> มีการ take notes ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการ transfer คำตอบเขาจะให้เวลาเราในการ transfer คำตอบนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเขียนอะไรตอนแรกจดไว้ข้างนอกก่อน
อืมจดได้จดได้
หรือว่าฉันจะโปรอ่ะเขียนไปเลยแนะนำไหมไม่แนะนำนะ เพราะว่าต้องดูตัวสะกดให้ดีๆเพราะตัวสะกดโดนหักคะแนนแน่ๆถ้าสะกดผิด
ใช่แล้ว
อืม
เนาะจะมีเวลาเหลือให้เคลื่อนย้ายคำตอบนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนั่นคือส่วนหนึ่งของข้อสอบหรือ overview ทั้งหมดเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ อืม
วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคหนึ่ง
ใช่ อืม
ทำอะไรอ่ะ
Label diagram นั่นเอง
อุ้ยมาภาษาอังกฤษเต็มไปหมด ก็คือให้เขียนคำลงที่เป็นคำที่อธิบายรูปภาพนั่นเอง
อืม ถูกต้องแล้ว
เนาะตอนนี้ก่อนอื่นจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่มีเอกสารประกอบการเรียนของเรา
ใช่ เข้าไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของเราเลยค่ะ ข้างล่างนี้เลยเนาะ
เป็นขาประจำกันแล้ว ถ้าเกิดหลายๆคนติดต่อมาหลายๆคลิปเนาะติดตามมาหลายๆคลิปจะได้เจอมากเลยเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยเนาะ
ใช่เป็นขาประจำเลยเออ อืม
ทีนี้วันนี้ก่อนอื่นเลย ก่อนจะเริ่มต้นขึ้น PKP หลายคนมีเอกสารอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่าฮะ
วันนี้จะต้องทำยังไงบ้างดีกว่า
เออ ก่อนอื่นเนาะ เรามาอธิบายเรื่องของเทคนิคการทำ part นี้กัน ว่าท้ายสุดแล้วต้องทำยังไงบ้างเนาะ
ใช่แล้วเนาะ
ขั้นแรกเราบอกเลยบอกว่าสำหรับ IELTS เนี่ยคำสั่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
เพราะว่า part เนี้ยบางครั้งมีการให้เติมคำหนึ่งสองคำสามคำอะไรว่าไปเนาะแต่ในสำหรับในครั้งนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าโจทย์ของเราบอกว่าให้ใส่ได้ไม่เกิน 2คำเท่านั้น
สองคำเนาะเพราะฉะนั้นถ้าดูที่โจทย์จะเห็น
2คำเนาะ
no more than two words นั่นเอง
แปลว่า 1คำใส่ได้ไหม
เฮ้ยใส่ได้เว้ย
เออแต่ถ้าสองคำอ่ะได้เหมือนกันสามคำอ่ะ
ใส่ได้ เฮ้ย ใส่ไม่ได้ละจะโดนหักคะแนน
เออสามคำไม่ได้แล้วโดนหักคะแนนนะเออตรงนี้นะเออเออ
นะต่อมาขั้นตอนที่ 2 ดีกว่าขั้นตอนที่
อืม
2 เราบอกว่าต้องไปหาจุดเริ่มต้นของรูปภาพให้เจอ PKP ก็คือมาดูที่รูปภาพนั่นเองเนาะ
เฮ้ย อืมต้องดูที่รูปภาพก่อน
ถ้ามาดูที่รูปภาพภาพเนี่ยง่าย
อืม
มีคำหนึ่งสังเกตไว้ชัดเจนเลยคือเขาบอกว่า you are here นั่นเองเนาะ
เธออยู่ตรงนี้ คุณอยู่ตรงนี้นั่นเอง
แน่นอนเพราะฉะนั้นบทพูดตรงนี้เนี่ยจะเริ่มต้นตรง reception block นั่นเองเนาะ ตรงที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นรู้จุดเริ่มต้นแล้วอะ
อืม เออ ใช่ ต่อมาสิ่งที่สำคัญ วันนี้เราจะมาสอนกันเรื่องของคำต่างๆ ที่เป็นคำบอกใบ้ที่จะทำให้พวกหนูหาคำตอบได้ง่ายขึ้นคำจอบคำจอบ
ฮะ คำอะไรนะ เฮ้ยดีอะ
คำจอบเหมือนฟันเลยเออคำตอบได้ง่ายขึ้นนะ
<laughs> โอเค
เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่า ตรงนี้เนี่ยเราให้มา 3 อย่างเนาะอย่างแรกคือเรื่องของสถานที่
อืม
อย่างที่ 2 คือเรื่องของทิศทางและอย่างที่ 3 คือเรื่องของรูปร่างคำพวกนี้พูดเลยว่าจะเป็นคำบอกใบ้ชี้คำตอบให้กับหนูนั่นเองเนาะ
ใช่แล้ว อืมเนาะเดี๋ยวเราขอหมวดหมู่แรกขึ้นมาเลยดีกว่า
ได้เลยได้เลยได้เลยตรงนี้กลุ่มแรกเรื่องเกี่ยวกับสถานที่
กลุ่มแรกเนี่ย อยากจะให้พี่ KP อ่านให้ฟังนิดนึง เพื่อจะได้คุ้นหูนิดนึงว่า เฮ้ย เทปมีประมาณนี้เว้ย เบอร์นี้เว้ย ฝรั่งเขาอ่านมาอย่างนี้ จะได้ฟังรู้เรื่อง
อืม
อ่ะ ขอตัวแรกหน่อย
อ่ะ สำหรับคำแรกนะชุดแรกเลย in
ข้างในนั่นเองเนาะในอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้แทบจะไม่ต้องอธิบายกันแล้วเออเออเออ
ไปทำไมอะเว้ยเว้ยอ่ะตัวที่สอง
on นั่นเองเนาะ on คือข้างบนนั่นเอง
ตัวที่สาม
at
ก็คืออยู่ตรงบริเวณนั้นที่นั้นนั่นเองเนาะ
ต่อมาคือคำว่า next to นั่นเอง next to ถัดต่อไป
ถัดจากไปถัดไปเนาะ
in front of
อยู่ข้างหน้า
ต่อมาคือคำว่า in the middle of
อยู่ตรงกลาง
คือบางทีว่าสิ่งของมันอาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้เออเนาะต่อมาคำว่า
ใช่แล้วเนาะ
beyond
beyond คืออยู่เหนือขึ้นไป
แล้วก็ on the corner นั่นเอง
อยู่ตรงหัวมุมนั่นเองเนาะนั่นคือคำบอกกลุ่มแรกของเราสถานที่
อืม ใช่สถานที่ต่อมามาดูถัดมาคือเรื่องของทิศทาง บางครั้งเราอาจจะเจอคำพวกหมวดหมู่ของทิศทางมาด้วยนะ
บอกทิศอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่บอกทิศง่ายมากตรงนี้เนาะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกสุดคือคำว่า
อืม
north นั่นเอง north ก็คือทางทิศเหนือเหนือก็คือหนูดูง่ายๆ
เหนือ
ถ้าภาพเนี่ยมันต้องอยู่ข้างบนบนนั่นคือทิศเหนือของเขาเนาะต่อมาคือคำว่า
อยู่ข้างบนใช่
south นั่นเอง
อยู่ข้างใต้ของรูปภาพ
ใช่ก็ต้องอยู่ข้างล่างนั่นเองเนาะต่อมาคือคำว่า
อ่าฮะ
East
อุ้ยตายละ east บางคนแบบไม่แน่นอนเลย
East บางคนเฮ้ยหนูรู้เลย ตะวันออกชัวร์อันนี้เรียนมาตั้งแต่ป .3
คือแต่บางคนไม่รู้ว่าตะวันออกอยู่ในไหนเนาะถ้าในรูปภาพมือขวาคือ
เออ
east นั่นเองเนาะมือขวาเลยนะคือ east นะ
เพราะฉะนั้นมือซ้ายแน่นอนก็ต้องเป็น west นั่นเอง
west
หรือว่าตะวันตกนั่นเอง
ทางตะวันตก ได้แล้วนะคำบอกทิศทางเนาะสุดท้ายแล้วพี่เคพี
สุดท้ายคำกลุ่มสุดท้ายของเราคือคำกลุ่มรูปทรงบ้าง
รูปทรงอย่างนี้เลยเหรอ
รูปทรงอ้าวเอาต้องพูดภาษาไทยชัดนี่รูปทรงเออ
โอเคโอเคโอเคนะอ่ะมีอะไรบ้าง
รูปทรงตัวแรกเลยคือคำว่า round นั่นเอง
วงกลม
เออ ต่อมา circular
ให้ไว้เพิ่มอีกเหมือนกัน วงกลมเหมือนกันเผื่อได้เจอ
เออคล้ายคลึงกันเลยเนาะ ต่อมา
นะ
rectangular
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ต่อมาอีกคำหนึ่งถ้าเกิดไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้คำว่า square นั่นเอง
square นะ ทีนี้บางทีเนี่ยเราจะเหลือเวลาก่อนที่จะไปฟังเทป วันนี้เราให้ฟังเทปจริงด้วยนะเนาะแต่ก่อนที่จะไปฟังเทปเราบอกเราว่าให้มาดูที่รูปภาพก่อนเนาะมาดูไล่กันไปทีละข้อดีกว่า
เออ
ลองมาเริ่มที่ข้อ 12 พี่เคพี
เออ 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 มาดูกัน มาดูกัน
ตรงนี้จุดสังเกตนะ ตัวอื่นๆที่มีคำบอกสถานที่มาแล้วเนี่ยเขาเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่อะพี่เคพี
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนตามเขาไหม เขียนตามเขานิดนึงเนาะ
ต้องตามนิดนึงนะ
จะได้รูปแบบฟอร์มเดียวกัน ไม่โดนหักคะแนนเนาะ ตรงนี้เขาบอกว่า agricultural park เขาอธิบายเกี่ยวกับสวนอุทยานอะไรไม่รู้แหละ ตรงนี้เนาะ
มาดูตรงที่ข้อ 12 ดีกว่าถาม
เออ
ตรงนี้เห็นคำแบบบอกรูปทรงปะ
ดูรูปทรงแล้วเนี่ย ยากนะ ไม่รู้จะกลม ไม่รู้จะเหลี่ยมดี
คิดไม่ออก
เออ คิดไม่ออกทำไงอ่ะ
มีคำบอก preposition ปะ
เออไม่รู้อ่ะเออไม่อาจจะบอกว่าข้างๆหรือเปล่า
จะคิดได้ไงฝรั่งยังไม่ได้บอกเลย
next to อะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
grazing area อะไรหรือเปล่า
แต่อย่างหนึ่งถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกลองคิดถึงทิศทางไหมพี่เคพี
เออ ลองดูเนาะ ตรงนี้เราเห็นว่า เฮ้ย อยู่ข้างบน แต่มันไม่บนซะทีเดียวอ่ะ
เนาะอยู่ข้างบนสุดแล้วลองคิดถึงทิศทางนิดนึงว่าบนสุดก่อนบนสุด
เออ บนสุดก็คือ north นั่นเอง
north นะอาจจะมีคำว่า north เกิดขึ้นมา
แล้วตรงนี้เนี่ย มันเลื่อมไปทางขวา
เพราะฉะนั้นคำนั้นที่เราคิดถึงคือคำว่า east นั่นเองเนาะในบทพูดอาจจะมีคำว่า north ขึ้นมาก่อน east ขึ้นมาก่อนแล้วอาจจะตามด้วยคำตอบ
เออ หรือเปล่า
นั่นคือวิธีการทำนะ
ใช่ ถูกต้อง
มาดูข้อ 13 ดีกว่ามีรูปทรงไหม
13 เฮ้ย อันเนี้ยชัดเลย ชัดเลย
อายุเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> สายตายาวเหรออย่างเงี้ย
เออตายาวมาก
โอเคเนาะ
เออ
13 มีรูปทรงอะไรบ้างพี่เคพี
มีรูปทรงแน่นอน รูปทรงกลมอ่ะมี
กลมอย่างเงี้ยเลยเหรอ
กลม ใช่ กลมแน่นอนเนาะ กลมอาจจะเป็นคำว่า round หรือเปล่า
round
หรือว่า circular หรือเปล่าไม่รู้และ
อีกคำหนึ่ง
นอกนั้น แต่ละที่เราเห็นเนี่ย ข้อ 13 เนี่ยมันไม่ได้อธิบายรูปวงกลมนะ มันชี้ลงไปอีก บอกว่าตรงที่เป็นอะไรนะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนั้น
ตรงนั้นคืออะไร
2 อันเนาะ ตรงนี้แน่นอนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราใช้คำว่า rectangular นั่นเองเนาะ
rectangular ก่อนคำตอบอาจจะมีคำพวกนี้พูดขึ้นมาก่อนแน่นอน่นะสุดท้ายเราข้อ
ใช
14 เลย 14 อาจจะไม่เห็นรูปทรงชัดเจน
อีกแล้ว
แต่ลองคิดถึงคำบอกทิศทางดีกว่าไหม
เออ
อันนี้อยู่ใต้สุดของภาพเลยเพราะฉะนั้นนึกถึงคำว่า
จริงใต้มาก south
south เนาะคือทางใต้แล้วก็อยู่ทางขวามือของรูปภาพด้วยขวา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 
แน่นอน east นั่นเอง
โอเคถ้าซ้าย
west
ขวา
<laughs> east
ซ้าย
เฮ้ยพอเหอะ เออ <laughs> ตรงนี้นะ
โอเคยังแม่นอยู่นะโอเคเนาะ
สงสารฉันบ้าง
เพราะฉะนั้นนั่นคือคำทั้งหมดที่บอกใบ้กัน
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวทีนี้นะรู้หมดแล้วนะว่าจะได้ยินคำไหนมาก่อนคำตอบเดี๋ยวเราให้ฟังเทปกันดีกว่าเนาะ
เออ ได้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 
ตอนนี้เตรียมพร้อมเลยนะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะจะเปิดเทปแล้วนะ ขอเทปขึ้นมาเลย
Let's start by seeing what there is to do. As you can see here on our giant wall plan, we are now situated in the reception block here. As you walk out of the main door into the park, there's a path you can follow. If you follow this route, you'll immediately come into the rare breeds section, where we keep a wide variety of animals, which I shall be telling you a little more about later. Next to this, moving east, is the large grazing area for the rare breeds. Then further east, in the largest section of our park, is the forest area. South of the grazing area, and in fact just next to the reception block, is our experimental crop area. In the middle of the park, this circular area is our lake. These two small rectangular shapes here are the fish farms where we rear fish for sale. To the east of those is the marsh area, which attracts a great many migrant birds. In the southeastern corner, beyond the marsh, is our market garden area, growing vegetables and flowers.
เสร็จปุ๊บเราคิดว่าเฮ้ย
อืม
น่าจะรอบเดียวอยู่ปะพี่เคพี
เฮ้ยรอบเดียวไม่อยู่ก็ไม่ได้แล้วแหละเพราะในข้อสอบจริงๆอ่ะเขาให้แค่รอบเดียวเหมือนกัน
โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น
<laughs> เพราะฉะนั้นหนูจะขอเปิดอีกรอบค่ะขอเปิดอีกรอบนะคะอย่างงี้
สอบใหม่เหอะเนาะมาลองดูคำตอบกันดีกว่านะ
สอบใหม่นะอืม
เดี๋ยวข้อ
อืม
12 12 เลยนะ
ได้
เราต้องคิดได้ยินคำว่า east กับ south
อืม
เฉลยคำตอบจริงๆ จะได้ยินคำว่า the further east
เฮ้ยมีคำว่า east จริงจังอ่ะ
ไกลสุดทางฝั่งตะวันออกเลย
เอ อ
in the largest section of our park ในส่วนที่มันใหญ่ที่สุด ถ้าบางคนสังเกตเห็นภาพ
ซึ่งดูจากรูปจากไดอะแกรมเฮ้ยชัดเลยใหญ่จริงอ่ะ
ก็ชัดละ is the forest area นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นคำที่หนูจะเติมลงไปคือคำว่า forest นั่นเองตัว F
หนูเติมคำว่า forest ไปตัวเดียว
ใช่ F ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ด้วย บริเวณที่มันเป็นป่านั่นเอง
เพราะตรงนี้มีคำว่า area ให้อยู่แล้วเนาะ
ให้อยู่แล้วนะ 12 ต่อ forest นั่นเอง ข้อ 13อ่ะพี่เคบี
มาดูข้อ 13 กัน เราบอกแล้วว่าคำที่บอกรูปร่างช่วยได้ เฮ้ยคราวนี้ช่วยได้จริงๆอ่ะ ตรงนี้เขาบอกว่ายังไง In the middle of the park
Middle
อยู่ตรงกลางเออ This circular area is our lake. These two small rectangular shapes here are the fish farms.
ได้คำตอบแล้วนี่
ใช่ ถูกต้องคำตอบของเราคือคำว่า fish farms นั่นเอง
บอกแล้วว่าคิดคำบอกรูปทรงไว้ก่อนช่วยได้เยอะมาก
เฮ้ยตรงนี้ดูดีๆนะ fish farm มีอยู่ทั้งหมด 2 อันน่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เติม
เออ
s ให้เขาด้วย
คิดด้วยคิดด้วย
ถ้าเกิดสมมติว่าหนูดูฟังดีๆเนี่ย จะได้ยินเสียง s ของเขา
เยอะละ
เออเยอะมากอ่ะเออเออเยอะจริงอ่ะ
เยอะนิดนึงอะโอเคนะ นั่น 13 ก็คือ fish farm เนาะฉันเกลียดมากเดี๋ยวนะฉันจะเป็นขึ้นเห็บขึ้นราอะไรหรือเปล่าเต็มไปหมดเลยขึ้นเห็บเลยโอเคเนาะ
เออ ถูกต้องเออเออ ขึ้นเห็ดเลยเหรอเออเออเออดีดี
ข้อ 14 ข้อสุดท้ายแล้วดีกว่านะ
อืม
เราคิดถึงคำว่า south กับคิดถึงคำว่า
อืม
east นั่นเอง ในเฉลยฝรั่งพูดเอาไว้บอกว่า in the south eastern corner
เฮ้ยตรงเลยอ่ะ
มุมสุดทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ
อืม
beyond the marsh
อืมคำว่า marsh ตรงนี้คืออะไร
เฮ้ยเหนือขึ้นไป ก็อยู่ข้างบนที่เราเห็นแล้วในรูปภาพเองไม่รู้ไม่เป็นไรเว้ยเนาะ
เออนี่แหละเนาะ เออ
is our market garden area
อืม
เฮ้ย area ไม่ต้องใส่แล้วนะ
เพราะฉะนั้นคำตอบใช่ area ไม่ต้องใส่แล้วไม่งั้นจะเกิน3คำ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า
เป็น2 นั่นเอง
market
Market
garden นั่นเองเขียนตัวใหญ่หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นง่ายๆ
Garden นั่นเอง ใช่
ทบทวนเคล็ดลับดีกว่าพี่เคพี
อืม
น่าจะได้คำตอบไปแล้วเนาะ เคล็ดลับอย่างแรกที่สำคัญก็คือดูโจทย์ก่อน
ใช่ ถูกต้องว่าท้ายสุดเฮ้ยต้องเติมกี่คำมาเธอ
ข้อที่ 2 ใช่แล้วเนาะ ข้อที่ 2 ก็คือเราบอกแล้วว่าให้ไปหาจุดเริ่มต้นในรูป
ถูกต้อง
แล้วก็คิดถึงพวก preposition หรือคำบอกทิศทาง หรือคำบอกสถานที่ต่างๆไว้ด้วย
หรือรูปร่างรูปทรงต่างๆนั่นเอง
คำตอบจะตามมาจากคำพวกนี้เนาะแล้วหวังว่าวันนี้เทคนิคพวกนี้พี่เคพีจะช่วยได้เยอะมากเลยนะในการฟัง
อืม อืม ใช่ถูกต้อง
ดีกว่านั่งเดาเองหรือเขียนอะไรผิดๆเอาเองเนาะแล้วเราหวังว่าถ้ามันมีประโยชน์ลองติดตามคลิปอื่นๆของพวกเราด้วย
ใช่
แล้วทำครบทุกทักษะเลยเนาะใช่ปะพี่เคพี
ใช่ถูกต้อง
สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่า
ใช่
ยิ้มหวานกันไหมอะสวัสดีค่ะ
Never did no harm, never did no harm. It's there. It's coming up, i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 t's coming up. It's there.